สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenumtarn Studio นะครับ โอเค วันนี้นะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานถึง 2 ปีเต็มด้วยกันนะครับ หลังจากที่ผมได้อัพคลิปการ์ตูนนะครับ เรื่องล่าสุดของผมไป ตอนนี้ก็กลับมาทำช่องอย่างเต็มตัวแล้ว เพราะว่า ด้วยภาระหน้าที่เรื่องการเรียน แล้วก็เรื่องงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ในช่วงปี 2 ถึงปี 3 นะครับ ผมก็ได้เคลียร์งานหมดแล้ว ดีใจมากเลย ผมไม่เคยคิดเลยนะเอาจริงๆว่าแบบจะได้กลับมาทำ YouTube อีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้กลับมาทำช่องนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาวาดรูปของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะครับของวงการแอนิเมชันอนิเมะและมังงะนะครับ นั่นก็คืออาจารย์ไฮโอมิยาสกินั่นเองครับ ซึ่งอาจารย์ไฮโอมิยาสกิเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะ รู้จักแล้วหรือไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าผมบอกชื่อผลงานมันเนี่ยทุกคนหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักแน่นอน นั่นก็คือเรื่อง Spirited Away ดังมากเลยนะครับเรื่องนี้หรือเรื่องโตโตโร่นะครับ แล้วก็เรื่องเจ้าหญิงโมโนโนเกะนะครับ ก็เป็นล้วนแต่เป็นผลงานของอาจารย์ไฮยาโอะมิยาสกิทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าผมจะวาดได้ออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ ด้วย iPad Air Gen 5 นะครับผมตัวนี้นะครับ ในการวาดรูป เดี๋ยวเราไปลองชมกันเลยเนาะโอเคครับ สวัสดีครับ